เดี๋ยวเด้อ อยากได้ซอสจังเลยคุณเตอร์คุณเตอร์ไปขอซอสทำไม
ก็อย่าง
ไปแล้ว
แม็กกี้หรือผิด
ซอสเอ๋ซอสพริก ไปแล้วไปขอเองแล้ว เพิ่นบอกสิเฮาว่านี่ดารา
ใช่
พระเอก ไอ้สั้นไอ้สั้นเรา
ถามแล้วว่าวิ่งมือใดบอกใส่
ไอ้สั้นเรามักบอกใส่
โน่ตลอด
ชอบพูดประชด
โน่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
พี่น้องเอ้ยลูกข่อยให้น้ำข่อยอยากมาน้ำแม่แต่ว่ามันมาบ่ได้เนาะมันเป็นผับมันมามันก็อยู่บ่ได้ว้าว
เลขออกอะไร
สองสาม
เลขออกสองสาม
จบไหมคะเลขรถคันนี้บอกแล้วว่าให้ซื้อ
ก็เลขถุงเท้าพระเอกด้วย
เลขถุงเท้าด้วย
ไม่ใช่บอกว่าให้ซื้อนะเด็กแต่ว่างูเรียนพานรถน่ะ
โอ้ยบ่ได้ซื้อเป็นคนซื้อหวยปานน่ะ
โมเมนบอกให้ซื้อแต่ว่าเธอบอกหาตู้หาไปแถวกลางทางกัน
ถูกบ่ล่ะถูกกิน
ตู้หานิ้วกัน
แม่ด้อมเอพีมีแต่คนถูกหวยขอบคุณค่ะ
แล้วต่อเธอมั่นใจเฮี้ยนว่าเดี๋ยวสิออกเลขรถขั้นดำ
ขอบขอบคุณค่ะ
งูเผือกเลยบอกงามเลยตัวบอกงามเลยแรงทัน
ปังปังค่ะเอาอันนั้น พี่ เอฟ ซี พันทักหา ก็เลยให้พรเพิ่นพันทักมาเหรียญน้ำเลยให้พรเพิ่นว่าขอให้พี่รวยๆปังๆนะวันนี้ ก็ถูกถูกหวย
จบไหมคะเลขออกเลขรถบอลแพลวค่ะสองสามเหมือนที่เราพูด
อืม
ป้าดนิว มึงได้ซื้ออยู่ โอ้
มาค่ะ
โอ้
คือว่า
มันออกอะไรก็ยังไง
ซื้อตั๋วเข้ากลุ่มนะคะเดี๋ยวปักหมุดให้นะคะทุกคน
โอ้
คือว่าอะไร
อันนี้สั่งที่เราบอกแพลวซื้อ
หยุด พระเอกชอบพูดแบบ
โอ้
มักหล่อเลี่ยนเฮา
เออเออ มึงอยู่ใส่มึงขี่รถ เออเออ
<laughs> ใครดูแม่แม่แม่เคนสวัสดีค่ะแม่เคนสวัสดีค่ะ แม่เคนมาผู้ใดถูกหวยมาให้มาไล่อันพระเอกกับนางเอกเด้อพะนะ แม่คือ ว่าดีแท้ ขอนินทาพระเอกนิดนึงนะคะ คือพระเอกเขาจะเป็นคนที่แบบว่า เขาไม่ได้คิดว่าเขาเป็นซูเปอร์สตาร์เขาไม่ได้คิดว่าเขาเป็น พระเอกหรือเขาไม่ได้คิดว่าเขาเป็นนักร้องดัง เขาเป็นคนธรรมดา คนหนึ่งที่ใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไป เดี๋ยว <laughs> มาแล้ว ว่าว่าจะบอกขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะบอกไหมเดี๋ยวค่อยพูดใหม่ ไม่พูด เดี๋ยวค่อยพูดเดี๋ยวค่อยพูด
คือว่า
เขามาแล้ว
แพลก็อยู่กับลูก
โอ๊ย หยุด ขึ้นผับเนาะ
กำลังดูหวยทุกคนที่พ่อบอกว่า สองสามใครได้แทงบ้างนี่ พ่อบอกว่าอย่าลืมนะครับน้องซันบอกหวยนะครับที่ข้อเท้าครับผมสองสาม
อืมวันนั้นพ่อพูดจำได้
พ่อพูดเลย
อืม
ไปดูสิ
เอฟ ซี ทักมาวันนี้ ก็เลยบอกว่าขอให้พี่รวยๆนะคะ วันนี้
ถูกหวยเลย
ถูก
โหมากเลย
อืมดีมาก อยากได้ไหม
คือแพ้ อยากได้ครับ
นี่จากสีขาววิ่งผ่านรถคันเนี่ยตอนนั้นไม่กลัว
อันนี้แค่สองสามเหรอ
อืมเตอร์บอกว่าไปเจ้าพระเจ้าถามเตอร์สี่รอบ
คอนเสิร์ตนี้มันคือไม่ต้องลุ้นเลย เพราะว่าสองอย่าง
ทุกคนที่ชมอยู่ก็เดาถูกค่ะ
นี่แอบแอบดูแอบดูอยู่แต่ดูไม่จบครับ
แอบดูอะไร
เอาสัมภาษณ์
เอฟ ซี เขารู้เขาเห็นอยู่ซันมงกัน ไม่ได้ซื้อเลยรวมไปเลย
แบบ
วันนี้จองตั๋วได้ที่หนูปักหมุดเลยนะคะทุกคน การที่เรารับเชิญมันจะดีอย่างหนึ่งคือคนที่ชมไลฟ์สดน่ะเขาจะชอบ มันมีแต่เพลงเราแบบล้วนๆอ่ะ อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวให้พูดก่อนให้พูดเรื่องนี้ก่อน
ไม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร
ไม่ต้องยิ้ม
เอ้า
แล้วเขาก็จะมีเพลงใหม่ของเขาด้วยวันนี้เขามีเพลงใหม่ด้วยเขาบอกจะ คนจัดก็ชงเก่งมากคนจัดเนาะ อืม
เขา
จัดพงจัดเพลงให้พระเอกร้อง ไม่ได้สปอยนะเขาไปดูในกลุ่มเอา
เอาแล้วนักอย่างนางเอกปิดใจแล้วอย่างเงี้ยแล้วทำงานมันสะดวกกว่าครับ
อะไร
ไม่หมายถึงว่าการที่ไปทำงานกับแบบหลายๆคนอะไรเงี้ยการที่เราทำงานเราต้องเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ
ไม่ได้ปิดแล้วก็ไม่ได้เปิด ถามว่า
ทุกคนตอนนี้ผมกำลังไอ้นี่นางเอกอยู่นะผมกำลังแกล้งนางเอกอยู่ <laughs>
กำลังซ้อมบทเหรอ
อะไร เขาเปิดละคร
ไม่ก็เอาเอามาแกล้งอ่ะ
เอา มันก็เป็นเรื่องของอนาคตแต่นะตอนนี้คือมันก็ มันก็อยู่อย่างเงี้ยมันก็โอเคเห็นไหมล่ะพระเอกก็ยังโอเคเลยอยู่
ดีแล้ว คืออย่างน้อยอ่ะ
เอาเอาขายตัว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 
คืออย่างน้อยเนี่ยผมก็เป็นกำลังใจให้ให้พี่สาวคนนี้เสมอ
บ่แล้วเรามีเรื่องมัน
เอา
ก่อนมาเรื่องกูละ
พระเอกเป็นไรอ่ะ พระเอกชอบแบบชอบ
พระเอกเมา
เขาชอบหยอกอ่ะ เขาชอบแย่อืมเขาชอบแย่แบบปลุกกวนประสาท
เอารู้แล้วว่าพระเอกเป็นไรพระเอกเมารถค่ะเพราะว่า คุณเตอร์ขับรถได้แย่มากอืมตอนมา
พระเอกแกงเวอร์
เพลงหลับปะ
อืม
ทุกคนซื้อหวยยังได้ลุ้นแต่ซื้อบัตรไม่ต้องลุ้นค่ะได้ดูแน่นอน นาริตะเอ้ยไม่ใช่นาริตะสิ พี่เกเต้ย อ่า ซื้อตั๋วชมคืนนี้นะคะวันนี้มีน้องคะแนนมารับเชิญค่ะค่ะพี่สาวก็พี่สาว ดาราสองคนนั่งคู่กันจ้า หนูเป็นดาราจ้า หนูเป็นดารา ไม่เปิดแล้วไม่ปิด
เวลาตอบคำถามมันตอบแบบเก่งนะ เก่ง
บางทีเราเข้ารายการเราก็เก่งนะ มันไม่ใช่ทางเราอะ เข้าใจบ้างไม่มันคือจะห้องนางบอกสิ
นี่แสบเลย
แต่ว่าน้ำพริกน้ำปลาอร่อยนะกูเจอ
อืม เอาไหม
เอาไหม
เธอไม่ต้องกินหรอกพริกน้ำปลาไปไหน เธอเดี๋ยวก็เจ็บท้องอีก
เอ้า
ไปทำข้าวเถอะ
โอ้ยไปหากิน
ขอบคุณนะครับพี่ดาราที่เป็นห่วง
เขาเป็นห่วงน้องซันน่ะเนาะ
ขอบคุณมากเลยครับพี่
ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก
แล้วจะไปยืนพูดทำไมตรงนั้น ไม่เองอ่ะ เอกหน่อยเขาเอกหน่อยเหรอ
ไม่น้อยครับไม่น้อย
ปกติเป็นคนกินเผ็ดปะ
ไม่กินเผ็ด
ว่าเผ็ดบ้างบ่น่ะ
กินเผ็ดไม่ได้เพราะตัวเองเด็กมาก
คือว่าเผ็ดเผ็ดอยู่เนี่ย
เฮ้ย บอบอไซมันกับเผ็ดอยู่หลังไงกูเตือนนี่มันมีพริกอยู่นี่นะ
อืมข้าวปลาไม่ว่า
อุ้ยน้ำปลาอร่อยมาก
น้ำปลาอร่อยจริง
อร่อย
จริงเหรอมาชิมดู
จริงจริง
ไม่หนึ่งเราจริง
อันนั้นก็ว่าต้องสั่งยังโดดกินของก็น้ำปลากัน มันบอก เห็นกูเตอร์กินได้อร่อยใช่ไหมมันก็ตักตักตักเนี่ย
ได้อยู่
กูเตอร์แล้วอีอย่างเราสิบเสียบเดี๋ยวนี้กูเตอร์นะ
กูเจอสองกล้องโปรด
ตอนไหนตอนนี้เหรอ
พระเอกให้โชคไหมอ่ะ
ผู้ยาวายสูบน้ำเด็กงูทองเหรอ
เอาแต่พอพอเราก็บอกอีดีได้มือน่ะนะ พ่อพูดจริงๆจำได้บอก เนี่ย ซื้อออเดอร์หวย เลขไอ้ถุงเท้าพระเอกอะ น้องเอกทำอะไร พาดผู้เตอจะเพิ่งกินหลายเลย ขอพริก
มันนัว
น้ำปลาแหม่
เวลา
ผู้เตอร์ไม่อิ่มเหรอ <laughs>
เดี๋ยวก่อน
ฉันขอเดินดูก่อนเนาะแป๊บนึงว่า
มีกะเพราหมูเตอร์
อืม
อร่อย
มีมีไก่กับหมู
แต่หมูแบบละเอียดมาก
จะรู้ได้ไง
อืม
เดินไปดูอ่ะ
ฉันรู้อยู่ว่าหมูมันอันนี้ โอเค แม้จะใส่เรื่องหน่อยหนึ่งไง
มามาแล้ว
กี่คนนะครับเนี่ย
สามสิบ
แล้วมันกี่แล้วเหรอ
ได้นักดนตรีน่าจะแยกต่างหากนะ
อ๋อ
น่าจะใช่
อันนี้ของใครครับ
นี่น่าจะเป็นของโปรแกรมเตอร์
เฮ้ย
อ๋อพี่แม่สวัสดี
อ๋อ
สวัสดีครับ
ค่ะ กินข้าวจ้ากำลังไลฟ์สดพอดี
เออเอาไหมอันนี้อ๋อเอาไว้นี่หมดใช่ไหมของทีมงาน
ไว้ที่นู่น
ครับ ของทีมงานก็อยู่นี่ใช่ไหม อ๋อมันรวมไว้นี่หมด โอเอ็มเอาอีกแล้วแพ้ว
นี่รวม
หรืออยากกินเมนูอื่นเอาเอาเมนูมาให้น้องแพรวหน่อยอ่าเดี๋ยวสั่งต่างหากได้
เอาครับ ขอบคุณ
เอาค่ะ
เอามาเมนู
ครับ
เอาค่ะ
ให้แพรวหน่อย
เอาค่ะ
มาเบิร์ดระบบแม่ขั้วครบหรือยัง
พีเตอร์ อ๋อมีเมนูอื่นอีก
อืม
มากเลย
ให้ของท้าพระเอกอืม เอฟ ซี บอกว่า ให้ take care นางเอกเยอะๆนะพระเอก
ผมเต็มก็เต็ม เต็มที่ครับบนเวทีก็เต็มที่
แต่เขา take care ดีน่ารัก
โอ้ข้างล่าง ลูกๆป้าป้า เผ็ดมากเลยอ่ะ เผ็ดอ๋อ
ฉันกินต่อไม่ได้ ไม่รู้
<laughs> เสร็จใช่ไหม
เผ็ดมาก
อืม
ฉันกินแบบไม่ได้เหมือนเธอเลย
ไม่ยังไปกินแล้วยังไปตักพริกอีกเมื่อกี้อ่ะ
บัวตัวตาตาน้ำปลาเนี่ยถ้ากลับเรื่องหมด
หน้าเริ่มแดงแล้ว
โอ้ย
หน้าเริ่มแดงเหงื่อเริ่มออก
เขิน
มันแสบท้อง
เขินค่ะ
พริกขี้หนู
ค่ะ ใครที่อยู่ในด้อมก็จะเห็นแบบ อีกมุมมุมหนึ่ง ของพระเอกนะครับ พระเอกเขาโพสต์บ่อยกว่าแพรวอีกนะ แต่ก่อนเราเป็นคนบอกเขานะว่า เธออย่าลืมเข้าไปทักทายในในด้อมนะในในกลุ่มบ้านฮักนะ คือแพรวเห็นเขาไม่ค่อยเล่นไงไม่ค่อยโพสต์ไม่ค่อยเล่นคือปกตินะ
ไปเข้าน้ำแป๊บนึงครับ
อ่ะแล้วทีเนี้ยไปเลยค่ะจะได้นินทา แล้วทีเนี้ย
อันนั้นล่องท้องก่อนนะนี่สั่งเพิ่มแล้ว
โอเคค่ะ
อยากกินอะไรสั่งเลย
ขอบคุณค่ะ แล้วทีเนี้ย
สั่งครับข้าวผัดไข่
อะไรนะ
วันนั้นทำไมเต้ยได้จ่ายค่าน้ำ
วันไหน
ตรงไหน
วัน วันที่อยู่
เอาข้าว ข้าวผัดไข่ครับ
ข้าวผัดไข่จานใหญ่ไหม
L ครับ
L ครับ
อุ้ยเอาเอสต้องระวังสัน
S S
เอฟกินคนเดียว
L ครับ
มันก็กินเยอะอยู่อะ
นี่อย่างอ่ะขอเบิ่งเนี่ย ฟังอะไรไป
เอาป่ะ
ข้าวผัดหมู
อ๋อหื
ข้าวผัดหมูต้องมี อ๋อ
ข้าวผัดหมูใส่ไข่ใช่
เอาข้าวข้าวผัดหมูใส่ไข่
อยากกินยำอ่ะยำวุ้นเส้น
น้องซันซันเนาะซันข้าวผัดหมูใส่ไข่เนาะ
ใส่ไข่
L ใช่ครับ
แล้วก็ยำวุ้นเส้นครับ
มีข้าวผัดหมูแล้วก็ ผัดไข่
ฮะ
ฮะ
ข้าวผัดหมูใส่ไข่ครับ
ข้าวผัดหมูใส่ไข่
อ๋อ
ข้าวหมูใส่ไข่คือใส่ L ครับ
เมื่อกี้บอกข้าวผัดไข่
<laughs> ข้าวผัดหมูใส่
ไม่ใช่นะน้ำ
อ๋อเหรออ๋อเผื่ออยากกินน้ำ
บอกบอก
คือว่า คือว่าพี่อ่ะ ก็โฟกัสครอบครัวอยู่นะคะ แล้วก็ เดินหน้าต่อทำงานมีความสุข
ข้าวผัดหมูใส่ไข่หนึ่งแล้วก็อะไรครับ
ยำวุ้นเส้นค่ะ
ยำวุ้นเส้นหนึ่ง ยำวุ้นเส้นที่นี่จะเผ็ดหน่อยนะครับ
เอาเผ็ดน้อยเลยครับ
เผ็ดน้อย
เอาเผ็ดน้อย แล้วก็ ยำแซลมอนไหมคะ
เอ็นไก่
มีครับ
โอเค
ยำแซลมอนหนึ่งนะ
เอ็นเอ็นไก่ทอด
เอ็นไก่ทอดค่ะ
ได้ครับ
เอาหรอ
พอแล้วเนอะ
พอแล้วครับ
โอเคพอแล้วค่ะ
เอ็นไก่ทอดมีใช่ไหมครับ
มีครับ
ขอบคุณครับ พอแล้ว
น้ำล่ะสั่งน้ำหรือยัง
นี่น้ำเปล่า
โอเค
เอาน้ำอะไรไหม
กูเตอร์เอาไหม
เหล้าเบียร์
ไม่เอาค่ะ
เป็นน้ำเปล่าดีกว่าครับ
เป็นน้ำเปล่าอย่างเดียว
น้ำ เอาโค้ก
เออจะไม่กิน
แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
นางเอกเห็นสำนักข่าวต้าสาธุหรือยัง สำนักข่าวอย่าบักตายอย่าอีก
ยังอีกบาน
สำนักข่าว
ของตาไม่ทำให้ไปดีดเรียนข่าวหรือเปล่า
เออเออมันบอก มันบอกเรื่องขิงกันกีฬากันนี่แมันว่า
ว่าตาย
เมื่อกี้เขาบอกถึงใสแล้วเขาบอกกันเลย
ไม่อยากไม่ดี
คอยเล็กจื้อบ่อยว่าคอยบอกอีหยังไป
เมื่อยวนเมื่อยวนห้ามสองอ่ะ ตัวตัวชายขนาดไปหาหน่อยกระบาดนะ
เหรอ
เออเขาต่อค่าน้ำเปล่าห้าร้อยกับน้ำเป๊ปซี่
ที่ไหน หลังเวทีเหรอ
เออแล้วใครสั่งมา เอา
อ๋อ
เอา
ใช่
ก็ใช่ไงก็เลย
ข้างหลังครับ